สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Animal Presents กลายเป็นประเด็นที่น่าสนใจไปทั้งประเทศกับข่าวการพูดคุยเรื่องการดีลราคาเรือดำน้ำระหว่างไทยกับจีน วันนี้ผมและ Animal Presents จึงขอยกประเด็นมาเปรียบเทียบราคาเรือดำน้ำกันสักหน่อยกับ สิบ อันดับเรือดำน้ำที่อันตรายที่สุดในโลก ว่าจะมีลำไหนน่าสนใจและราคาคิดเป็นเงินไทยจะเยอะขนาดไหนไปรับชมกันเลยครับ อันดับที่ สิบ เอส ยี่สิบหก ที หยวนคลาส เรือดำน้ำดีเซลไฟฟ้าคลาส หยวนที่ทางรัฐบาลไทยกำลังจะจบการซื้อขายกันระหว่างประเทศจีน เป็นเรือดำน้ำยุคใหม่ทันสมัยที่จีนสร้างเองกับมือ โดดเด่นด้วยระบบ เอ ไอ พี ช่วยให้ปฏิบัติการใต้น้ำได้นานถึง ยี่สิบเอ็ด วัน โดยไม่ต้องโผล่ขึ้นมารับออกซิเจนธรรมชาติเหนือน่านน้ำ ความเร็วสูงสุด ยี่สิบ นอตติดตั้งจรวดต่อต้านเรือผิวน้ำและบนผิวดินแบบ วาย เจ เอ็กซ์ แปด ราคา สี่ร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาท อันดับที่ เก้า Los Angeles Class เรือดำน้ำแบบไล่ล่าที่เรียกว่าเป็นทัพหน้าของกองทัพสหรัฐอเมริกาเลยทีเดียว ในปัจจุบันยังมีเรือดำน้ำคลาส Los Angeles ประจำการอยู่ถึง สี่สิบสี่ ลำ จากที่เคยผลิตทั้งหมด หกสิบสอง ลำมีความเร็วสูงสุดขณะดำน้ำอยู่ที่ สามสิบสาม นอต ส่วนความเร็วสูงสุดขณะอยู่บนผิวน้ำอยู่ที่ ยี่สิบ นอต ติดตั้งจรวดขีปนาวุธโทมาฮอค จรวดฮาร์พูนสำหรับการตอบโต้บนผิวน้ำ ทุ่นระเบิดแบบ เอ็ม เค หกสิบเจ็ด เอส และ เอ็ม เค หกสิบ ราคาที่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ อยู่ที่ เก้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สามหมื่นสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านบาท อันดับที่ แปด Rubis Class เรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์เจเนเรชันแรกของประเทศฝรั่งเศส มีเพียง หก ลำในโลกเท่านั้น ซึ่งความเร็วสูงสุดของมันในขณะดำน้ำอยู่ที่ ยี่สิบห้า นอต ติดตั้งจรวดตอร์ปิโดต่อต้านเรือดำน้ำโดยเฉพาะ พร้อมจรวดมิสไซล์ เอ็กโซเซต สำหรับการตอบโต้บนผิวน้ำ รองรับการใช้งานได้นาน ยี่สิบห้า ปี โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิง ส่วนราคาของเรือดำน้ำยังไม่ได้รับการเปิดเผย อันดับที่ เจ็ด Victor T Class เรือดำน้ำคลาส Victor T ถูกสร้างตั้งแต่สมัยรัสเซียยังเป็นสหภาพโซเวียต ณ เวลานี้เหลือประจำการอยู่เพียง สี่ ลำเท่านั้น ความเร็วสูงสุดของมันอยู่ที่ สามสิบสอง นอต สามารถปฏิบัติการใต้ผิวน้ำได้นาน แปดสิบ วัน อีกทั้งยังสามารถใช้งานได้นาน สามสิบ ปี โดยที่ไม่ต้องเติมเชื้อเพลิง ติดตั้งมิสไซล์แบบ Starfish สอง ลูก จรวดตอร์ปิโดต่อต้านเรือดำน้ำ สิบแปด ลูก ถูกสร้างมาเพื่อป้องกันโซเวียตจากการโจมตีของเรือดำน้ำจากฝ่ายศัตรูโดยเฉพาะ ส่วนราคายังไม่ได้รับการเปิดเผย อันดับที่ หก Trafalgar Class ในปัจจุบันเหลือประจำการอยู่เพียง หก ลำเท่านั้น ความเร็วสูงสุดที่ทำได้อยู่ที่ สามสิบ นอต ดำน้ำได้นาน เก้าสิบ วัน พกพาขีปนาวุธหลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นจรวดโทมาฮอค สเปียร์ฟิชตอร์ปิโด พร้อมติดตั้งระบบโซน่า สองพันเจ็ดสิบหก ตรวจจับความเคลื่อนไหว ซึ่งเรือดำน้ำคลาสนี้ถือเป็นความภาคภูมิใจของกองทัพเรือสหราชอาณาจักร ก่อนที่จะปรับเปลี่ยนไปใช้คลาส Astute ที่มีเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยกว่า ราคาโดยประมาณอยู่ที่ สองร้อย ล้านยูโร หรือประมาณ เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ล้านบาท อันดับที่ ห้า Type ศูนย์เก้าสาม ชางคลาส มีเพียง สาม ลำเท่านั้นที่กำลังปฏิบัติการอยู่ แต่กองทัพเรือของจีนมีแผนการที่จะนำเข้าประจำการในน่านน้ำทั้งหมด ห้า ลำ มีความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สามสิบห้า นอตขณะดำน้ำ รองรับการปฏิบัติการใต้น้ำได้นาน แปดสิบ วัน หรือนานจนกว่าอากาศและอาหารจะหมด ติดขีปนาวุธมิสไซล์แบบ วาย เจ แปดสิบสอง พร้อมท่อบรรจุตอร์ปิโดอีก หก ท่อ ราคายังไม่ได้รับการเปิดเผย อันดับที่ สี่ Astute Class เรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ที่มีขนาดใหญ่และทรงพลังมากที่สุดของกองทัพสหราชอาณาจักร พรั่งพร้อมไปด้วยเทคโนโลยีใหม่ๆ สามารถพกพาจรวดตอร์ปิโดได้มากถึง สามสิบแปด ลูก แต่อย่างไรก็ตาม ณ เวลานี้ยังมีประจำการอยู่เพียงหนึ่งลำ และมีแผนจะนำเข้าประจำการอีก หก ลำ สามารถปฏิบัติการใต้น้ำได้นาน เก้าสิบ วัน ติดตั้งจรวดมิสไซล์แบบโทมาฮอคและจรวดฮาพู ราคาโดยประมาณอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ ล้านยูโร หรือประมาณ สี่หมื่นสามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาท อันดับที่ สาม Sea Wolf Class เปรียบเสมือนเรือดำน้ำคลาสลอสแอนเจลิสรุ่นปรับปรุงใหม่ แต่ด้วยงบประมาณที่จำกัด มันจึงสร้างได้เพียง สาม ลำเท่านั้น ด้วยความเร็ว top speed ของมันอยู่ที่ สามสิบห้า นอตขณะดำน้ำ และ สิบแปด นอตเมื่ออยู่บนผิวน้ำ ติดตั้งท่อบรรจุตอร์ปิโด แปด ท่อ รองรับจรวดได้ถึง ห้าสิบ ลูก หรือถ้าเลือกบรรจุทุ่นระเบิดก็สามารถเก็บได้ถึง หนึ่งร้อย ลูกเลยทีเดียว ราคาโดยประมาณอยู่ที่ สามพันห้าร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยหกสิบสี่ ล้านบาท อันดับที่สอง Akula ทู Class สหภาพโซเวียตสร้างเรือดำน้ำคลาส Akula ทู เป็นจำนวน สิบห้า ลำ แต่ปัจจุบันใช้ประจำการอยู่เพียง เก้า ลำ ซึ่งเรือดำน้ำรุ่นนี้ติดตั้งระบบเก็บเสียงที่สุดยอด มันจึงสร้างความกังวลใจให้กับกองทัพสหรัฐเป็นอย่างมาก สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ที่ สามสิบสาม นอตขนาดดำน้ำ และสามารถดำน้ำได้นานถึง หนึ่งร้อย วัน หรือนานจนกว่าอากาศและอาหารจะไม่เพียงพอ ติดตั้งตอร์ปิโดหรือมิสไซล์นำวิถีได้มากถึง สี่สิบ ลูก ราคาโดยประมาณในปี หนึ่งเก้าเก้าห้า อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ ห้าหมื่นสองพันห้าร้อย ล้านบาท อันดับที่หนึ่ง Virginia Class หรือ เอส เอส เอ็น เจ็ดเจ็ดสี่ ถูกสร้างมาเพื่อทดแทนคลาสลอสแอนเจลิสโดยเฉพาะ ติดตั้งเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยแบบเต็มลำ ไม่ว่าจะเป็นเสากระโดงเรือที่ติดกล้องความละเอียดสูง ระบบไฟส่องสว่างเต็มรูปแบบ รวมไปถึงระบบวัดระยะด้วยเซ็นเซอร์แบบอินฟราเรด ณ เวลานี้ถูกส่งมาประจำการ เจ็ด ลำ ด้วยความเร็วสูงสุดที่ ยี่สิบห้า นอต สามารถดำน้ำได้แบบไม่จำกัด ไม่เพียงเท่านั้น มันยังติดตั้งเครื่องยิงจรวดแบบแนวตั้ง ที่รองรับจรวดมิสไซล์โทมาฮอคมากถึง หนึ่งร้อยเก้า ลูก พร้อมท่อบรรจุตอร์ปิโด เอ็ม เค สี่สิบแปด อีก สี่ ท่อ ครบเครื่องและทันสมัยมากๆ ราคาโดยประมาณอยู่ที่ สองพันหกร้อยสี่สิบสี่ ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ แปดหมื่นเก้าพัน ล้านบาท เป็นยังไงกันบ้างครับ สำหรับสาระใน อี พี นี้ ถ้าท่านถูกใจฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใน อี พี ต่อไป สำหรับ อี พี หน้าเราจะนำเสนอเรื่องอะไร รอติดตามรับชมในเร็วๆนี้ สำหรับวันนี้ผมและ Animal Present ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ